สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูฝ้ายจะมาเล่านิทานเงาให้เด็กๆฟัง เรื่องหนูน้อยหมวกแดง เด็กๆคะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนูน้อยหมวกแดง ได้ชื่อมาจากหมวกสีแดงที่เธอชอบใส่เสมอ วันหนึ่ง คุณแม่ให้หนูน้อยหมวกแดงนำผลไม้กับน้ำองุ่นไปฝากคุณยาย ซึ่งไม่สบายอยู่ในบ้านห่างไกลออกไป พร้อมกำชับว่าให้หนูน้อยรีบไปรีบกลับ อย่าแวะทะเลถลายที่ไหน หนูน้อยรับคำแล้วออกเดินทางทันที ระหว่างทาง หนูน้อยหมวกแดงแวะเก็บดอกไม้สวยๆ และเวลานั้น หมาป่าเจ้าเล่ห์ก็โผล่ออกมา ชักชวนให้หนูน้อยหลงเชื่อ เก็บดอกไม้สวยๆ เพื่อนำไปฝากคุณยายที่กำลังนอนป่วย หนูน้อยหลงเชื่อคำหมาป่า จึงเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลินจนลืมเวลา ส่วนหมาป่าเจ้าเล่ห์สบโอกาสจึงรีบตรงไปยังบ้านของคุณยาย จัดการเขมือบคุณยายลงท้อง แล้วนอนรอเพื่อเตรียมตัวจัดการกินหนูน้อยหมวกแดงเสียอีกคน เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงบ้านของคุณยาย ก็เริ่มรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว หมาป่าเจ้าเล่ห์กระโจนเข้าใส่หนูน้อยหมวกแดง และกลืนลงท้องทันที
ถ้าเกิดเด็กๆเป็นคุณแม่เด็กๆจะให้หนูน้อยหมวกแดง ถืออะไรไปให้คุณยายคะ ในขณะที่คุณยายป่วย เด็กๆลองวาดภาพสิ่งที่เด็กๆจะถือไปให้คุณยายลงกระดาษ แล้วระบายสีให้สวยงาม เดี๋ยววันเปิดเทอมเด็กๆเอามาส่งคุณครูฝ้ายนะคะ